กราบสวัสดีน้าศรีอีกครั้งหนึ่งครับผม
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีครับ
ะกาสวัสดีน้าศรีนะคะท่านผู้ชมเนาะ FC ทุกท่านกะคุณน้านะคะโทรมาบอกว่าฝันอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เพราะเมื่อคืนนี่วันพระเด้เมื่อคืนนี่
แม่นเมื่อคืนนี้วันพระพระใหญ่นะคะท่านผู้ชมวันพระใหญ่คุณน้าฝันอีกแล้ว
น้าศรีเพิ่นก็เอาตัวเลขไปเสี่ยงเพิ่นก็เลยฝัน
แม่นจากที่ว่าติดตามคลิปแรกอ่ะคุณน้าบอกว่าเดี๋ยวสิลองเอาเลขตัวนี้ไปเสี่ยงเบิ่ง
วันพระใหญ่
นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าแอดมินก็ยังบ่ฮู้นะคะว่าเป็นเลขตัวใดเพราะว่ามันมีสองชุด เดี๋ยวเราสิมาถามกับคุณน้าเบิ่งนะคะว่าฝันว่าจังใดแล้วก็ตัวเลขที่เสี่ยงนี่เป็นตัวใดนะคะท่านผู้ชม คุณน้าฝันว่าจังใดคะ
ว่าเอา255เสียงเขาเจ้าเอา255เสียงว่าซั่นก็ได้เอา255เสียง
ค่ะ
เอา255เสียงแล้วฝันตื่นมาตีสอง ฝันว่า
ฝันตีสอง
บ่ตื่นฝันแล้วตื่นมาตีสองแล้วนอนบ่หลับเท่าเดียวพันได้นอน
โอ้ โอ้ฝันตื่นขึ้นฝันแล้วตื่นขึ้นมาตีสอง
เพราะว่านอนแต่เว้นนอนแต่3 ทุ่มคืน บัดนี้ฝันว่าขี่รถไปขายของขายศาสตร์นี่ล่ะ บัดนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปขายศาสตร์บัดนี้เขาเอิ้นซื้อ ศาสตร์ก็ว่ามันศาสตร์ หลอดเคลื่อนขายสุดปัจจุบันไปขายศาสตร์กก
ค่ะ
ศาสตร์กก
ศาสตร์กกศาสตร์กกศาสตร์กก
ศาสตร์ชาวบ้านเพิ่นพากันสานนั่น
ศาสตร์ไหลนั่นศาสตร์ไหลนั่นพื้นมันใหญ่เขาเอิ้นซื้อบัดนี้เขาก็ได้ห้องบอกว่าพื้นละ800 900เขาเลยว่าบัดนี้เขาเลยว่าโอ๊ย800 900มันแพงข่อยบ่เอา เขาได้ต่อ ว่าขั้นใดพื้นละอัน450นี่สองพื้นนี่1,450นี่เขาว่าสิ
ค่ะ
สองพื้น1,450แม่นแล้วล่ะเสียผู้ละสองผืนเขาได้ผู้ละ1,450เขาว่าจังซี่
อืม
บัดนี้พ่อที่แรกก็บ่ให้เขาบ่ให้เขาคันบ่ให้ก็บ่เอาเขาว่าก็ว่าบ่ให้ก็ได้ผืนละ800 900อัน สิขายบ่คันบ่ให้สองผืน1,450หมู่ข่อยสิบ่เอากับเจ้าเขาว่า
เขาก็สิบอกคือกันแต่บ่ได้ซ้ำเขาเอา
ก็ได้ให้ก็ได้ผู้ละ1,450เขาก็แบ่ง500แบ่ง100ให้แล้วนับมาให้ได้เงินแต่ก่อนสิฝันแบบนี้มื้อคืนนี่เขียน255เสียง ว่าเขาสวดมนต์ภาวนาแล้วก็ว่าคันเลขสิออกไทยรางวัลที่1งวดวันจันทร์ที่2พฤษภาคมพ.ศ. 2566อีหลีคันสิเป็นเลขท้าย3ตัวนี่ตรงกันนี่คันสิเป็นท้ายรางวัลที่1อีหลีขอให้นอนหลับฝันดีฝันว่า คนเอาเงินมาให้ คนเอาเงินมาให้เรียกว่าให้ได้กินได้อยากแต่ว่าฝันว่าบ่ได้กินได้อยาก ฝันว่า
เขาได้ขายสิ่งขายของ
เขาเอาเงินให้ ไป
1,450สองผืน เอาที่ว่าฝันที่เว้าสู่ฟังตอนไปหาน้องพลอยไพลินนั่นฝันว่าจังไดก็ตอนนั้นแหม
โอ้ก่อนสิขึ้นฟันพระก่อนสิเสียงท้ายนี่ก่อนสิเสียงเลขนี่ ฝันว่าเขาเอิ่นไปกินไปอยากไปกินข้าวกินน้ำผู้ใหญ่บ้านอดีตผู้ใหญ่บ้านกับเมียผู้ใหญ่บ้านกับพวกหมู่เพิ่นเอิ่นไปกินไปอยากบัดนี้มีผู้เฒ่าถอดขนมดอกบัว
นั่นทอดขนมดอกบัว
ก็มา เอามาให้แต่ของว่าบ่กินดอกบ่อยากกินอิ่มแล้วบ่กินก็ต้องกินเขาว่า
บังคับเลย
อันยัดนี่เขาว่าสั่นกินมันสิเสียศรัทธาผู้ให้เจ้า
เออ
กินกินก็เลยเอาขนมดอกบัวนะ
เออก็ได้กิน
ผู้เฒ่าก็ได้เอา ก่อนสิเสี่ยงเลขอัน25นี่ล่ะ
ตอนปล่อยคลิปให้พ่อเที่ยงแล้วอันซะ
เออปล่อยคลิปอันแรกแล้วก็มาฝันแบบนี้ล่ะ ฝันว่าเขาเอาดอกขนมดอกบัวให้บ่เอาปานใดเขาก็ยัดให้
ก็ยัดให้
เออ
ก็ถือว่าเป็นการฝันดีอยู่ได้ก่อนจะเสี่ยงเลขครับท่านผู้ชมแต่ว่าตัวเลขน่ะสีน่ะเพิ่นมีอยู่แล้วก็คือ255กับ0550เนาะ
เออ
เลขสองชุดนี่ครับที่ปล่อยให้พ่อเที่ยงเป็นคลิปแรกแล้วก็มาฝันหลังจากให้พ่อเที่ยงปั๊บก็มาฝันว่าผู้เฒ่ายัดเยียดเอาขนมดอกบัวให้พระเจ้าชวนไปกินเลี้ยง ไปกินจนอิ่มจนเต็มแต่ว่าเมื่อคืนนี่ เป็นวันภายใหญ่ครับน้าศรีเพิ่นเสี่ยงเลข255ก็ปรากฏว่าได้ขายสิ่งขายของ ก็ถือว่าได้อยู่เนาะ
ก็เขาเอาเงินให้
เออ
แต่ว่าหรือเลขสิเข้าบ่พี่น้องจังว่าให้พิจารณาเบิ่งยายก็บ่ฮู้เนาะถือบ่ถือก็บ่ทันว่ากันแต่ว่าก็ให้เป็นแนวทางให้ความคิดหามักก็เอาก็แล้วแต่สิคิดเห็นคิดเบิ่ง
แม่น แต่ 1,450มันก็เป็นตัว50อยู่ได้
เออ ก็50นั่นแหละ
เออ
อืม
1,450ก็เป็น450ก็จะเป็น1450จังซี่บ่
เออ อืม บ่จักเอาตัวนี้ละ
150หรือ450จังซี่บ่
เอา 450เท่านั้นล่ะเอามันจังบ่หลายตัว
450น่ะเนาะ
คันสิถือก็ถือคนละ
แม่นเพราะมันเป็น
อืม
1,450เนาะ
บอกไปหลายตัวหลายมันก็สิลงทุนหลาย
แม่น
เอานี่ล่ะเนื้อๆนี่ล่ะโลดคันถือก็คือถือคนละ
เอาเน้นๆเน้นๆครึ่งวันที่ผ่านมาเนาะ
เออ
ไฟไหม้บ้านหลังต่อกันบ่ใหม่สองหลังสามหลังไฟไหม้หลังฟ้าไปบักไก่พุ่นพอเที่ยงก็บอกว่าจังได๋ก็เป็นบ้านเลขที่บ้านหลังไฟไหม้คักๆว่าซั่นแม่นอีหลี171น่ะสีบอกออกตรงเป๊ะหลายคนหลายท่านก็ว่าโอ้น่ะสีนี่ฝันแม่นแฮง หรือว่าพอเที่ยงว่าน่ะสีเพิ่นมีความฝันพอเที่ยงเลยเอามานำเสนอบอกพี่บอกน้องอีกเพื่อว่าท่านใดอยากลงทุนอยากซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะน่ะสีเนาะ
อืมเพื่ออยากซื้อลอตเตอรี่ไว้
ก็จะได้ ว่าน่ะสีเพิ่นก็ถือว่าฝันดีอยู่กะเฮาเห็น5005จังซี่ก็อาจจะเก็บไว้หรือว่าใกล้ๆหวยจะออกจังซี่เฮาก็จังค่อยเอามาพิจารณาเบิ่งอีกครั้งหนึง
อืม เพราะว่า ปล่อยเลขไปแล้วก็มาฝันนี่ล่ะฝันว่าผู้เฒ่ายัดยอดขนมดอกบัวให้บ่เอาปานใดก็ยัดให้ให้กินอย่าเสียศรัทธาว่าซั่นก็จังมาเสี่ยงเลข2
เออ
5วันพระก็มาฝันแบบนี้ล่ะงวดนี้ก็สิถืออยู่ดอกมันก็ฝันดีอยู่
ใจดีหอมๆอยู่แม่นบ่
อืม
เอาขอบคุณหลายๆนะสีขอบคุณหลายๆครับที่แบ่งความฝันให้อีกครั้งหนึงเนาะครับผมเนาะ
จ้า หาโค้งสุดท้ายเออโค้งสุดท้าย
เดี๋ยวผมสุดท้ายจะมาติดตามอีกก็บ่แน่หานาสีบ่แน่ให้อีก
ครับ ถ้าเน้นให้อีก
ครับหามีมันเป็นพระภูมิเจ้าที่อย่างมาบอกกระซิบบอกอีกก็จะได้เน้นๆเขาโลดเนาะ
อืม
ครับเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขก็มีไออีกครั้งหนึงครับผม ขึ้นวันภายใหญ่เนาะนาสีเพิ่นก็เอา255ไปเสี่ยงปรากฏว่าฝันว่าได้เงินเนาะครับผมเนาะพอเที่ยงว่าก็เป็นการฝันดีคือกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขนะสีสิให้มากก็มี5005 5225 55หรือว่า255ครับเลขชุด3ตัวเนาะแต่ว่าแอดมินเฮาบ่ได้เขียน255ครับผมเป็นงวดของวันที่2พฤษภาคมครับฝันดี มีน้ำซ้ำหลังจากที่ปล่อยคลิปแรกไปน้าศรีฝันว่ามีผู้เฒ่าบังคับให้เอาขนมดอกจอกมากินเขาเอิ้นไปกินเลี้ยงครับผมเอิ้นไปเลี้ยงไปกินเลี้ยงกินหยังอยู่ในหมู่ในบ้านจังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะก็มีผู้เฒ่าเพิ่นทอดขนมดอกจอกก็บังคับให้น้าศรีเอาขนมดอกจอกมากินอีก พอเที่ยงว่าจังสี่ก็ถือว่าคันฝันดีแล้วเลขจะเข้าแน่นอนนะเนาะเอาพันท่านใดชื่นชอบตัวใดชุดใดก็พิจารณาเองเด้อครับผม พอเที่ยงมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางครับผมแนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาลเนาะครับผมเนาะไก่ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีโชคหมานะครับผมให้ถูกจาก3ตัว255หรือว่า5005 255 255จังๆตรงๆเนาะครับผมเนาะได้มีเงินมีคำกันสบู่สุข